โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม FC ยี่สิบสี่ ครับกับผม KIRIN Gamer กันอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็อยู่ในโหมด Player Career Mode กันอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้อยู่กับ Naruto กันใน part ที่สามแล้วนะครับจะไม่ผิด ห่างหายกันเป็นนานนะครับสำหรับ part นี้ก็ มาต่อกันเลยจาก part ที่แล้วนะครับ หรือว่าจะ การเดินทางของเขาจะเป็นยังไงไม่แน่ใจ ไม่ได้เล่นนาน ฝีมืออาจจะตกนะครับ แม่ ขออนุญาตเปลี่ยนรองเท้าสักครู่นะรองเท้าอะไรมันสวยบ้างนี่ นี่ ขอสักครู่ครับขอสักครู่ มันเท่มันเท่มาก เอ้ยตัวนี้น่าสนใจ โอเคประมาณนี้แล้วกันครับส่วน ส่วนเสื้อ ก็เป็นแขนยาวแบบนี้แล้วกันนะครับ โอเค นี่ หลังจากที่เราบาดเจ็บมานะครับก็ สองร้อยวันนะครับผมก็ทำการ ข้ามมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ ก็อัพไปที่ความคล่องตัวนะครับ นี่แล้วกันบลิง ไปอีกหนึ่ง ตรงนี้ ไปอีกหนึ่งแล้วก็มาอัพตรงยิงกันเลย ครับ power shot ไปสอง เอาให้ speed สามครับแล้วก็มาอัพตรงนี้ ลองสักอีกหนึ่งโอเคเราก็จะได้ยิง แบบมันโหด นะครับ อันนี้อะไรจุดหมาย โอเค ตรงนี้เราเพิ่ม perk ใช่ไหมต้องมา perk ก่อน เพิ่มไปไหนดี skill move อันนี้ dribbling control อันนี้แล้วกันนะครับ โอเค ไปลุยกันเลยครับผม ต่อกันเลยเจอกับแอสตันวิลล่านะครับ โหนำด้วยนะ สามหนึ่งโอเคเป็นกับอารัมลาน่าครับ จัดไปครับด้วยสินเออ โค้ชเราเปลี่ยนเราช้ามากเหลือเกิน เราไม่ตัวเปลี่ยนเกมนะครับผมโอเคครับ มาแล้วครับอาดัมลาน่าเปลี่ยนตัวกับ Uzumaki Naruto ครับ จะลงไปแก้เกมมาหรือเปล่าครับเรตติ้ง หกจุดห้า ยิงให้ได้หนึ่ง ไป เอาเลยเป็นปีกขวาหรือเปล่าตรงนี้ไม่ได้จับนาน ไม่ได้จับนาน อ้าวฟาวเปล่าไม่ใช่ฟาวครับ ขอแค่สักลูกขอสักลูก เฮ้ยโอ้โหจากลาสุยตรงนี้แทงมา วัดกินตรงนี้ยิงหรือเปล่า ฉลับ ไม่ได้ฉลับครับลูกนี้ไม่ได้ เดี๋ยวออกไปเองฮะ เดี๋ยวยาวขึ้นมา มาที่นารูโตะจีนไปครับ นารูโตะตรงนี้ได้ซัดเรียบร้อยครับโอ้โห เก็บบอลไปเลยครับสองต่อสามครับตีขึ้นมาเลยครับมุสมาชินารูโตะซัดลูกนี้ ไม่เหลือ มาแล้วครับตามได้ เปลี่ยนตัวแล้วลงมาซัดเลยครับแล้วแตะหนึ่งที เต็มข้อไปเลยครับหมดสิทธิ์ครับ แม่ไปตั้นตีตื้นขึ้นมาครับบัตแฮม อย่าชะล่าใจครับเพราะไอ้หนูคนนี้มันกลับมาแล้วครับเด็กนรก มาครับ เกมยังไม่จบครับยังไม่แพ้ ตีขึ้นมาเป็นสองต่อสามครับ ไปแล้วครับตอนนี้ ตรงนี้ครับนารูโตะไปแล้วพาขึ้นมา ล็อกอะไร เราไม่ยิง ซัดลูกนี้ติดเอ้าแฮนด์บอลแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยครับตรงนี้ สอง จะตีตื้นขึ้นมาเป็นสามสามหรือเปล่าครับ แม่นารูโตะพยายามหาช่องยิงแล้วจังหวะนี้ยิงไปโดนมือเลยครับ เนี่ยเออเลยครับเหวอเลยดิ จะสังหารโดยใครครับเนี่ยผมเคยเห็น ยิงเข้าหรือเปล่าเนี่ยฉันลุ้นอยู่นะเนี่ยโอ้พระเจ้า ย่องมายิงลูกนี้ไม่เหลือครับมันซูฟาติโอ้โห สามสามจนได้ครับแม่การลงตัวเออการลงมาของนารูโตะทำให้เกมเปลี่ยนครับ ในช่วงครึ่งท้ายเออ ช่วงท้ายของครึ่งหลัง มันซูฟาติ อือหือซัดตรงนี้คนละทางฮะ ทำได้ครับไบรตันเปลี่ยนเกมมา แม่ชนเสาซะก่อน เบรนารูโตะตรงนี้ ยิงเอาโอ้โหเรียบร้อยครับขึ้นนำ โอ้โห ครับเป็นนารูโตะที่แอสซิสต์ให้กับ ลูกนี้เวลเบกหรือเปล่า ปั่นลูกนี้ คมกริบครับ โอ้ใครครับเนี่ยมาร์ติเนสเออเลยครับแอสตันวิลล่า โอ้นิโคเปปิคลอสเปเป้ครับแม่ จากลูกแอสซิสต์ของนารูโตะทำให้กับเอลตัน นารูโตะตรงนี้นารูโตะไปเองครับนารูโตะไปเองตรงนี้ครับความเร็ว ความเร็ว ล็อกหนึ่งที ล็อกโอกาสโอกาสของไบรตันยิงโอ้โหติดเซฟ โอ้โหไอ้หนูคนนี้มันพลิ้วเหลือเกิน เอาโตซัดเลยติดเซฟอีกครั้งโอ้โหมาร์ติเนสยังเซฟ แม่ อย่างมัน โอ้โหไม่ยอมขออีกลูกครับเอาโตซัดลูกนี้ อัพค่ายิงความแรงมาแล้วครับบอกเลยว่าแรงจัด แล้วโตซัดอีกฉลับอุ้ย ยังได้เตะมุมอีกครั้งครับโอ้โห เอาโต เซฟยิงไม่พักเลยครับ เต็มข้อไปครับตรงนี้ โอ้โหไม่ได้ครับหัวโขก เปิดมาที่นารูโตะ อีกครั้งนารูโตะแตะหนึ่งทีแล้วซัดลูกนี้ติดเซฟโอ้โหยังเซฟอีกครับ โอ้ยเตะติดที่ตัวเอง เอ้าแฮนด์บอลแฮนด์บอลอีกแล้ว โอ้ย เอสตันวิลล่าว่าไปแล้วครับติดอัดติดอัดทีมตัวเองไอ้ไอ้คนเดิมเลยเนี่ยโอ้โห ดูเพื่อนติดอัดทีมติดอัดมือโอ้โห ตาย แม่ท่านผู้ชม แล้วเป็นอันซูฟาติที่จะสังหารลูกนี้จะเป็นห้าต่อสามหรือเปล่าครับ มาดูกัน อันซูฟาติตรงมุมเดิมครับแม่ โอ้โห เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ โอ้ย ยิงรัวๆครับช่วงท้าย ไม่ให้หายใจแล้วแฟนๆบ้าไปแล้วบ้าจริงๆ เขาคนนี้ ห้าต่อสามดูครับแล้วเป็น ยิงจิ้มไปตรงตรงเดิมแล้วตรงนี้ พลาดครับอาร์ติเนส เซฟปิดทางอีกแล้ว แล้วจบเลยครับผู้ตัดสินห้าต่อสามครับแอตตันเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้ครับเกมนี้โคตรมันครับช่วงท้ายของครึ่งหลัง โอ้โหกลับจะกลับมาได้จริงๆครับ นี่ครับนารูโตะลงมาเพื่อเปลี่ยนเกมจริงๆด้วย จากหายจากอาการบาดเจ็บโค้ชก็ไม่กล้าให้เป็นลงตัวจริงนะครับเพราะว่ายังไม่ฟิตเต็มที่นี่ฮะ จัดจริง หนึ่งเรตติ้งสิบนะครับแล้วก็ยิงหนึ่งแอสซิสต์อีกหนึ่งครับโคตรดุโคตรมัน โอ้โหก็ว่าได้ โอเคเราจะมาสัมภาษณ์กันในวันนี้ก็ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยเอาหูฟังเป็นไรนะโอเค ไปกันเถอะ <laughs> นี่เหรอ นี่ก็เป็น of the match เป็นของเรานี่ครับลงมาเพื่อเปลี่ยนเกมโอ้ ภารกิจสำเร็จไปสองครับวันนี้สุดจัด นี่ฮะ แซงชนะเฉยเลยโคตรโหดอ่ะแอสตันวิลล่างงเลย โหดมากครับ เพจวิญญาณไบรตันเวลคัม โอเคไปต่อกันเลยครับ โอ้ยเป็นใครครับนี่อ่ะรู้จัก หรือ activity ตัวนี้เราได้ ค่าน้องหลุดมา เอเช่น กับนิวคาสเซิล หยุดไปติดขอดูตาราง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 คะแนนก่อนนะครับตอนนี้ ไบรตันอยู่อันดับเจ็ดครับ มีอยู่ห้าสิบเก้าแต้มตามหลังแมนยูหนึ่งแต้มโอเคจะแซงแมนยูให้ได้ ไป ลงมาแทนอานาลาน่าอีกแล้วนะครับ ก็ชงศูนย์ศูนย์อยู่นะนิวคาสเซิลกับไบรตันครับดูกันเลย จะมาเปลี่ยนเกมแล้ววันนี้
Now they're going to alter things.
เปลี่ยนตัวผู้เล่นครับฝั่งของไบรตันส่ง
Here's the substitute.
Naruto ลงมาแทนลาลาน่านะครับเรตติ้ง เจ็ดจุดศูนย์ แล้วก็ ยิงไปได้หนึ่งแอสซิสต์ ดูกันเลย อ่าไบรตันเตะมุม
So the corner played into the box.
หม่งไม้ไปแล้วเวลเบกซัดได้ไหมโอ้โห แม่
Goal kick.
ตรงนี้นะไม่ควรจะไปทำอย่างนั้นเพราะว่ารับไปแล้วมันไม่ได้นะเข้าใจไหม เข้าใจอะ พลิกสวยตรงนี้ Naruto ไปให้เพื่อนตรงด้านซ้ายแล้ว
The ball nicely, but can they forge ahead?
Naruto ซัดด้วยซ้ายแล้วโอ้โหติดเซฟของดูบราก้าครับ ดูบราก้า
From a great place there.
เปเป้จะเปิด
Is of the highest quality, I would say.
ล็อกหนึ่งที พลิกช็อตหนึ่งทีเอาซัดด้วยเท้าซ้ายแล้วฉลับเอ้าชนคานเอ้า แฮนด์หรือเปล่าครับลูกนี้แฮนด์บอลอีกแล้วเหรอ โอ้โหแฮนด์บอลอย่างบ่อยครับตอนนี้ โอ้โหยิงไปติดมือเลยครับแล้วฉลับโดนคาน โอ้โหนี่ครับทดสอบ มาครับ เป็นเปเป้ครับจะยิง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนเดี๋ยวเขาจะยิงแล้วเดี๋ยวคน
To make it one.
แล้ววิ่งมาซัดเรียบร้อยครับเปเป้ เฮล แม่ ไม่พลาดจริงๆครับจุดโทษของไบรตันนี่ ทำให้แฟนๆไม่ผิดหวังจริงๆครับมึงดูว่า ยืนนิ่งนะครับเราดูดูบลับก้า ไม่เห็นตัวเลยขอโทษ <laughs> ไม่เห็นเลย นี่เขาเป็นคนสีผิวนะฮะอ๋อยี่สิบสี่แมตช์สิบเอ็ดลูกครับถือว่าทำได้เยี่ยมฮะ ไปแล้วครับน้องโตะ หลบมาสวย ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยหลบได้ สวยเพื่อนไปตรงนี้ ไปเลย เปเป้ เปเป้เราขอจังหวะนี้ซัดเลยติดเซฟโอ้โหแม่ ดูรับก้ายังเซฟไว้ได้เอ้ย <laughs> แล้วนะ
Substitute ready.
เออเพื่อนลงซับเปลี่ยนตัวครับแล้วเวลเบกเราออกไป ส่งใครครับเนี่ยมีฮาริสันเปล่าไม่ใช่ครับทาริสก้า ก็ยังเหมือนมีฮาริสันไม่ใช่ละ มิลเนอร์ ส่งไปตรงนี้โอ้โหแม่จะไปให้เพื่อนนะครับ เฮ้ยฟาวครับตัดฟาวครับ โอ้โหเจ็บครับกอร์ดอน จะสวนกลับแล้วไปตัดฟาวครับ อย่างไรหรือเปล่าครับทันโอ้โห นี่ครับใครวะเนี่ยโอซูนัว โอดิลอนเนี่ย โดนใบเหลืองไปครับ หวานเจี๊ยบ เฮ้ยอยู่มัว นารูโตะเฮ้ยนารูโตะเฮ้ยเฮ้ยซัดด้วยซ้ายโอ้โห เว้ย มูแหวกไปได้ไงครับเมื่อกี้นี่ว่าจบไม่ได้ครับ อือหือ จบได้เนี่ยสวยเลยครับแต่ว่ามัน หลุดกรอบไปครับเท้าซ้ายของนารูโตะนี้ จับสวย ไปเลยเพื่อนตรงนี้ครับทาริสก้า ยิงโอ้โหนารูโตะไอ้จิ้มแต่ว่าโอ้โหแม่ เบาไปครับดูบับก้าก็เซฟเอาไว้ได้ เฮ้ยชนโอ้โหล่วงเลย ยามดึงหลอกดึงดึงไปแล้ว ดึงดึง นารูโตะทันได้ซ้ายโอ้โห เต็มมือครับดังบุ หาช่องจนได้แต่ว่า ยังปัดไม่ได้ครับ อย่างเงี้ยโอ้โหยังโหด ไม่ทันละ ยังไม่มี อะไรกันแบบตอนนี้ กี่มัว ล็อกหนึ่งที ล็อกหนึ่งทีเอ้ยโอ้โหจะยิงจะมาติด ล็อกเยอะไปหน่อย ตรงโตไปแล้วครับตรงนี้ช่วง นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกโอ้โหหลังจบเกมแล้วเรียบร้อยครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับไบรตันบุกมาชนะนิวคาสเซิลไปได้ครับเกมนี้ ทำได้ดี เออโตมาทำประตูไม่ได้แต่ว่าแยกจุดโทษได้ในการยิงติดมือนี้ติดศอกนี่เองฮะ แต่ว่าทำได้ดีครับเอาชนะไม่ได้ครับนั่นนี้เก็บสามแต้มกลับบ้านไปครับ มิลเนอร์อ้วนจังวะ ตัวยังใหญ่ตัวยิงไปเก้าครั้งฮะ ตัดบอลได้หนึ่งครั้ง ว่าแจมครับ เดี๋ยวไปแล้วโอ้เสมอกันบลานเลยครับหนึ่ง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  เออเป็น Man of the Match ด้วยครับว่าเอาเรื่องชาติ เก็บ Man of the Match มาอีกแล้วนะฮะ ไม่ธรรมดา โอเคไปต่อกันเลิศไม่ต้องเสียเวลาเจอกับเชลซีด้วยครับนัดต่อไปเปิดบ้านเดียวสิบเก้าแล้วตอนนี้ ขออนุญาตอัพ ก่อนเลยแล้วกัน เลี้ยง บอล control ต้องใช้สีเลยเหรอ่ะ เดี๋ยวจัด เอายิงแล้วกัน เอาช็อตนี่อัพไปเลยฮะ แล้วฟิลิปชิงก็ อัพไปอีกเลยครับบอกเลยว่ายิงคมแน่นอน เจ็ดสิบละ โอเคตอนนี้เชลซีอันดับที่ เฮ้ยเชลซีอันดับไหนวะเนี่ยดูก่อนดิ อยู่ไหนวะไม่มี top four เชลซีนะฮะตอนนี้เชลซีอันดับเก้าครับเราอยู่อันดับที่ หกนะครับตามหลังนิวคาสเซิลอยู่ที่ สามคะแนน เราชนะแล้วก็จะแซงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้จะไปลุยกันเลยครับ แล้วไบรตันนำดอนนะครับโดยเปเป้เนี่ยโอ้โหเปลี่ยนลงมาอามาลาน่าอีกครั้งแล้วลุยกันเลย
Here it is now, the substitution.
นะครับตอนนี้ครับเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับฝั่งของไบรตันอดัมลาน่าออกส่ง ซูซูบากิ นารุโตะลงไปนะเอ่อเต้น เจ็ดจุดศูนย์ แล้วก็คอให้ได้ยิงในแอสซิสต์ ลุย ขออนุญาตขอบอลเพื่อน
Who's going to get on the end of this?
ซัดเฮ้ยกับเข้าโอ้โหแม่ได้เซฟครับ
And again and again.
โอ้ ยิงเร็วด้วย
Chelsea get the decision from the referee.
เอ้าฟาวบอก ไม่จะฟาวครับตรงนี้ ยกขาสูงไปเปล่าครับผม
Ansu Fati.
เติมมาแล้วเติมมาแล้วตรงนี้
It's going to be.
ยิงอุ้ยปัดโอ้โห ยังปัดไม่ได้
Well, it looks so threatening, but the danger averted. Really good challenge.
หาเพื่อนหาช่องส่งไปได้
Ansu Fati.
เดี๋ยว จังหวะนี้ซัดด้วยซ้ายแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห นารูโตะ
Doing everything in the power.
นี่เลยครับโอ้โห
Heads back.
เป็นการชิงกันครับทำชิงกับอันซูฟาติ
You can see it again. What
เนี่ยพักบอลไปแล้ว
past the defender to create space for his
ใส่ด้วยซ้ายครับโอ้โหไม่เหลือครับ
Smashes it past the keeper with great technique.
โอ้ โห
What an emphatic finish that is. Well, that just
กำหมัดสู้ตายครับบอกเลยว่าโหดจัดครับเปลี่ยนลงมาแล้วได้ใช้งานเลยฮะ
Well,
เดินได้
we're inside the final ten minutes of this one.
นารูโตะ ตรงนี้
Ansu Fati.
ติตักบอลมาอีกแล้วนารูโตะใส่ด้วยซ้ายโอ้โห เอ
Missed opportunity for them.
ไม่เข้านี่โกไลน์บอกว่า
Sure what all the fuss is about.
ไม่ ตรง
Closing here.
ถึงเส้นครับติด ปูเล่ครับตรงนี้ โกไลน์ทำงาน นี่ตรงนี้ได้ได้เฮ้ยติดเฮ้ยยังได้อยู่
Defensive judgment to end the attack.
Naruto ซัดด้วยซ้ายแต่ว่าติดเซฟอีกแล้วโอ้โหมันเซฟอะไรนักหนาครับตอนนั้นโอ้โห เซฟอีกแล้วครับ เซฟพอดีจอริงตัน เอาคือมาติ เอาชาลิสกา ซัดเลยลูกนี้โอ้โห แม่สามศูนย์ครับปิดกองแน่นอน ชาลิสกาครับลงมาซัดประตูให้กับไบรตัน ตีห่างไปสาม ต่อศูนย์ครับ โอ้โห ไปก้อยตรงนี้ครับโอ้โหมันนี่ชายสั้นจัดครับ นี่ฮะติดไซก้อย สามเม็ดครับไบรตันเจ้าบ้านนาทีเก้าสิบ จบการแข่งขันครับไบรตันเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปได้ครับสามประตูต่อศูนย์โดยทาริสกานารูโตะแล้วก็เปเป้ครับ เอาเรื่องจัดครับวันนี้นารูโตะ ยิงได้ยิงเยอะแต่ว่าไม่เข้าครับโอ้โห น่าจะได้เหมือนกัน อยากแฮตทริกแล้วไงวันนี้ โอ้โห อะไรอยู่สกอร์อัปเดตอะไรวะเนี่ย นี่ครับเรตติ้งสิบเป็นหนึ่งเงี้ย ไม่มี assist เนาะ ขอสุดยอดมาเลยเพื่อน ทำได้ดีทำได้ดีวันนี้ก็สุดยอดเป็นจริง สุดจัด ต่อเลยฮะ ได้ man of the match มาอีกแล้วครับโอ้โหภารกิจสำเร็จหมดเลย โอ้โห เสียงก๊อบแก๊บดีจังเลย เสียงก๊อบแกลบก๊อบแกลบเลย ไหนแบบแบบวะ แมนยู บาเยิร์นแอตเลติโก โอ้ยจะไปไหนอะไรเนี่ยไบรตันก็ดีอ่าฮ่า เจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้ เราตกลงเป็นตัวจริงนะครับ โอเค Let's go ครับนัดนี้ลงเป็นตัวจริงด้วย เจอกับแมนยูครับเล่นในบ้านฮะ เกมกำลังจะเริ่มครับที่อเมริกัน เอ็กเพรสสเตเดียมบ้านของไบรตันเลยครับ ไข่วะเนี่ย ไม่ไม่เคยเห็นเรตติ้ง เจ็ดจุดห้า ครับพาร์ทให้ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ score rate หนึ่ง ไบรตันเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ แมนยูเสียบอลเริ่มก่อน ฟานเดอร์เบก
Away from kick-off time. It's Brighton and Hove Albion taking on Manchester United.
อ้าวถูกทิกกันไปมาแต่ว่า
Well, what a
นารูโตะได้อยู่แล้วตอนนี้แทงมาที่เวลเบกซัดเลยตรงนี้เวลเบกโอ้โหหนึ่งต่อศูนย์ครับเอลดานี่เวลเบก โอ้โห สุดจริงๆครับ แอสซิสต์โดยนารูโตะครับ คมมาก
Perfect finish, isn't it? As you can see,
ดูครับโอ้โล่งเลยครับปล่อยโล่งขนาดนั้น ไม่จะเหลืออยู่แล้วครับโล่งมาก โอ้โหโอนาน่าไม่ไม่ทัน โอ้เทนฮาก อะไรครับวะอะไรเมื่อกี้เนี่ย ผ่านมาไม่กี่นาทีเอาแล้วเหรอ นาทีที่สี่เท่านั้นครับผมโอ้ เดี๋ยวเบรก เดี๋ยวเบรกตรงนี้ยังไง มามาเองช่องนี้ของนารูโตะ นารูโตะ ส่งให้เพื่อนแล้วจังหวะนี้อันซูฟาติเรียบร้อยครับโอ้โห สองศูนย์ครับแอสซิสต์สองลูกเลยครับ โอ้โห อันซูฟาติครับ ซัด เต็มเต็มฮะ โอ้โห โหจัด ดูนารูโตะกระชากหนีมันเป็นซาก้าเลยครับ ความเร็วจะเหลือ
Easy for him to score.
ตัวจอไม่น่าจะรอดครับ นี่ฮะ คนตรงนั้นทำอะไรไม่ได้
Goal has gone in in the Arsenal game. Making a lot about it from Alan.
เบลเบก เอาเบลเบกไปเองเลยตรงนี้เขาซัดเลยเบลเบกโอ้โหยิงแบบนี้ โอ้สามต่อศูนย์ด้วยนะนี่เบลเบกครับ ยิงอีกแล้ว แล้วเราแอสซิสต์หรือเปล่าลูกนี้น่าจะแอสซิสต์นะฮะ ดูยิงครับโหดมาก เต็มเต็มนะ
The keeper had no time to react.
อืมยอมรับเลยครับ โอ้นี่เออเลยครับยิงยังไงวะน่ะโอ้โหเบลเบก ยอด
Have entered that game. They now lead by one goal to nil.
อาโนโตะซัดด้วยซ้ายแล้วก็โอ้โห แม่ เกือบมาเหมือนกันครับ ซัดด้วยซ้ายแต่ว่าไม่ตรงกรอบเฉยๆ
Simply hit to the target there. That could be the focal point.
โอ้โหนั่นดิแอนโทนีสัดขึ้นมา แอนนารูโตะ ล็อกดิ ซัดเลยเอ้าเรียบร้อยไหมโอ้หมดเวลาเลยครับไม่ไม่ได้
The first half here at
โอ้
Stadium.
ช่วงท้ายครึ่งแรกอย่างมัน นี่ครับสามศูนย์เลยครับ เจ้าบ้านโหดมาก ยังจบยังใส่สกอร์ให้ตัวเองไม่ได้ครับเอาโต อยากยิงแล้วแต่ยังไม่เข้า หลังอาวี กาเวล่า แทงมาแรดฟอร์ดตรงนี้และยิงติดเซฟโอ้โหเอ็มโมโก้ แม่ช่วยทีมไม่ได้ครับเอ็มโมโก้ แรดฟอร์ดจะเปิดตรงนี้ สั้นไปตัวนี้ ยิงไม่ดีครับตรงนี้ โอ้ยามาที่วัยรุ่น วัยรุ่นจังหวะนี้ได้ซัดเลยแต่ว่าติดเอ็มโมโก้โอ้โหเซฟอยู่ครับ แม่ช่วยทีมจัดๆครับราซันออกเอา ใครลงมา ใครวะไม่มีชื่อบอกเลย ดังดัง โฮเลียโฮเลีย ยิงอะไรหรือเปล่าโฮเลียตัวนี้ยิงเบาไปเอ็มโก้เซฟไปได้ครับ ยังไม่ได้ครับเดี๋ยวเบรกออกครับเอาส่งพันสก้าลงมา เอาช็อตสวนครับไปแล้วนารูโตะ ตรงนี้ ตรงนี้ของนารูโตะ เอาไปเองเลยครับโอ้โหแล้วยังไง ยิงเรียบร้อยครับโอ้โห นารูโตะครับ สี่ศูนย์ครับพามาเองเลยครับ โอ้โหน่าไม่ได้เลยครับตรงนี้ ดูครับพามาเองแล้วจะหมดอยู่แล้วครับ ไปตรงนี้ผ่านเข้าไป โอนาน่าเอาไม่อยู่เลยตรงนี้เรียบร้อยหนึ่งโอนาน่า โอ้วิ่งจัดจริงๆครับคนนี้ โต เฮ้ยช่องนี้ช่องนี้ไปแล้วครับนารูโตะช่องนี้ก็ไปเลยครับโอ้โหหลุดมาอีกแล้ว เอ้ยจะยิงอยู่แล้วโอ้โห แม่ หมดเวลา เออจะยิงโดนเข้าหลังหมดแรงก่อนโอ้โหจบไปอย่างสวยงามครับสี่ต่อศูนย์ โอ้โหตกจะซัดปิดท้ายสวยๆซะหน่อยครับโดนเสียบเข้าหลังครับ ผมแย่งไป เดี๋ยวจบได้สวยครับวันนี้ ชนะทุกนัดครับไม่มีแพ้ไม่มีเสมอครับแต่ว่าเรากลับมาแล้วครับ เป็นตัวจริงไบรตัน ยิงไปหนึ่งแอสซิสต์สามครับวันนี้ครับเรตติ้งสิบเต็มแน่นอนแน่นอน โอ้โหมันโหดอ๋อ <coughs> โอ้ยเสียงแหบแล้ว ไม่โอ้ยหน้าเก่าหน้ามันก็เหมือนเดิมเราไปเวท โคตรมัน แต่ก็แมตช์เป็นของเราอีกเช่นเคยครับแหมยังโหด ไม่เคยเป็นของใครนอกจากเราอยู่แล้ว <coughs> มันมีเขียนว่าอะไรวะเนี่ย FC ออนไลน์ อืมอะไรวะเนี่ยโว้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 ใจเย็น เฮ้ย ก็โหดเกิน ขออนุญาต ลงทุนสักเล็กน้อยนี่ครับ โอ้ โอ้โอ้ เอ้ยใจเย็น โอเคตังค์ก็หมดละ ร้อนชิบหาย โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอเฮ้ยเราเป็นที่ห้าอยู่ ยังแซงอาร์เซนอลไม่ได้มันเยอะเกิน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งช่องของผมด้วยนะครับผม โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมอย่าลืม อ่านหนังสือสอบด้วยกันครับตอนนี้ก็ช่วงสอบ สำหรับคนที่สอบนะฮะ รักษาสุขภาพตัวเองนะครับตอนนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงนี่ฮะขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ชมกันไปก่อนอ้าวไม่ได้แชมป์แล้วเหรอเฮ้ย นายได้นายได้แชมป์แล้วเหรอ เมื่อเห็นนะเนี่ยกี่แต้มแล้ววะ เฮ้ยโอ้ เกินไป ลาก่อนนะผมสวัสดีครับ